เสียงจี๊ดๆ อีกตัวครับตัวนี้ มาสายเดียวกับลูกพริกครับผม เพิ่งจับจากกรงรวมครับผม นำเข้ามานะครับตัวนี้ ก็ว่าเป็นสายเดิมของลูกพริกครับผม แต่เสียงคล้ายกันมากครับ เสียงหน้าตา แข้งคล้ายกันมากครับ ลูกพริกแข้งแตกหมดทั้งสองข้างครับ ตัวนี้แข้งแตกหมดทั้งสองข้าง เนี่ยเสียงคู่ตะโกนครับ นี่ลงครั้งแรกจริงๆ ครับผม แต่เอานกเทียบนะครับ นี่ไม่ใช่ว่ามันขันจริง แต่ก็พัฒนาการใช้ได้ครับผม แลเอาลงครั้งแรกขนาดนี้ครับผม เสียงสวยมากครับตัวนี้ เสียงเจ็บๆ อีกตัวครับผม น่าจะต้องทำพ่อพันธุ์สักตัวแล้วครับ เสียงเจ็บๆ พันนี้ เสียงเล็กๆ พันนี้ เพราะไม่มีสักตัวแล้วครับ ทีมงานก็แบ่งหมดครับ ตัวนี้น่าคงต้องเก็บไว้สักตัวแล้ว อายุยังอ่อนอยู่เลยครับตัวนี้ นี่คู่เลย เดี๋ยวพอใช้ได้ครับผม โอ้ย มีเล่นลมโชว์ด้วยครับ